ถ้าหากว่าใครไปอ่านในต้นต้นสุเราะห์บะกอเราะห์นะ อัลิฟลามมีมซาลิกันกิตาบนะลาไรบะฟี นะซาลิกันกิตาบกิตาบกุรอานนี่เป็นกิตาบที่ว่าไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยสงสัยใดๆทั้งสิ้น ฮูดัลลินมุตตะกีนเป็นทางนำให้กับผู้ที่ว่ามีความยำเกรง พอพูดถึงว่าผู้ที่มีความยำเกรงนี่คือใครล่ะอัลกุรอานก็ได้อธิบายต่อคุณลักษณะของผู้ที่มีความยำเกรงอัลลซีนายุมินูนะบินฆอยบ คุณลักษณะแรก คนที่มีความศรัทธาในสิ่งที่เร้นลับ สิ่งที่มันลับจากประสาทสัมผัสของเราเราศรัทธาแสดงว่าเราได้หนึ่งมาจากคุณลักษณะของคนมุตตะกิน วายุกีมูนัสศอลาคนที่ยืนยัดปฏิบัติมายังอย่างถูกต้องคุณลักษณะที่สองของคนมุตตะกิน วะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูน และก็จากสิ่งที่อัลลอฮ์ว่าเราได้ประทานให้เขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถืออยู่นั้นไม่ใช่เป็นของของเรา แต่เป็นของที่อัลลอฮ์นั้นให้กับเราถือไว้ โยเทว่าเราจะบริหารจัดการกับสิ่งนั้นเป็นไปตามเป้าประสงค์ของอิสลามหรือไม่ นะครับนะเพราะฉะนั้นคุณลักษณะที่สามก็คือเขานั้นได้ทำการ ซอดะกอฮ์บริจาคในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ประทานให้กับเขาเป็นหนึ่งมาจากสิฟัตของคนมุตตะกีน ครับนะ เราก็ เหมือนอย่างที่ท่านนะอิหมัมได้นะบอกว่า เราก็อย่าปล่อยให้ถึงวันนั้น ก่อนที่เราจะคิดได้นะครับนะเราไม่รู้ว่าชีวิตของเรานี่จะจบชีวิตลงวันไหนมีโอกาสนะครับนะก็ให้เราเนี่ยกระทำไป นะครับเหมือนอย่างที่อัลกุรอานได้ชี้แนะชี้นำให้เราเนี่ยได้พบกับสิ่งที่ดี นะครับนะและก็ที่บาบอได้นำเสนอนะครับท่านอิหมัมได้นำเสนอ ผมนะได้จับจุด ว่า อัลกุรอานเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของอัลกุรอานนี่ไม่ใช่ว่าให้แค่เรานี่อ่านได้อ่านถูกไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ นะ บางคนอาจจะบอกว่าผมเนี่ยอ่านกุรอานได้อ่านถูกต้องมัครอด สถานที่ออกเสียงนะฮุกมอะไรต่างๆอ่านถูกแล้วบางคนนี่อาจจะมีกิรออาตเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่เป็นเป้าหมายสูงสุดของอัลกุรอานแค่เราอ่านถูกต้องนะครับไม่ใช่แค่นั้น แต่เป้าหมายสูงสุดของอัลกุรอานก็คือให้เราสามารถจะเข้าถึงข้อคิดข้อเตือนใจบทเรียนคำสอนเทโยในอายัดอัลกุรอานนั่นแหละเขาเรียกเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับนะ ของอัลกุรอานเป็นทางนำให้กับพวกเราและอัลกุรอานนั้นได้ชี้นำพวกเราเอาไว้เรียบร้อยแล้วในคัมภีร์นะครับ อัลกุรอานนี่เป็นเข็มทิศให้กับพวกเราเป็นคู่มือการใช้ชีวิตให้กับพวกเรา อัลลอฮฺตะอาลาก็ส่งคนอธิบายคู่มือมาก็คือท่านนบีมูฮัมมัดคอยมาอธิบายคู่มือเล่มนี้กลัวว่าเราจะเข้าใจคู่มือผิด อธิบายอย่างเดียวไม่พอแล้ว ผู้อธิบายคู่มือเนี่ยทำให้แล่ด้วยกับสิ่งที่อยู่ในคู่มือการใช้ชีวิตของเราเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเดินออกนอกลู่นอกทางลาวเนี่ย มันก็สมควรที่จะต้องถูกลงโทษแล้วนะครับนะ อันนี้คือ เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับนะ อ่าครับก็ต่อไปนะครับนะเราก็ อ่าวนลบมาสู่ในเรื่องราวของซอดะกอฮ์นะครับนะซอดะกอฮ์ยารียะห์ เทวะท่านนบีนั้นได้ อ่าได้บอกได้ นะรณรงค์พวกเราเนี่ยเอาไว้ในคำพูดของท่านนะครับซึ่งว่า มีอยู่ในหะดีษนะครับนะครับนะเรื่องของคำว่าซอดะกอฮ์ยารียะห์ตรงนี้เนี่ยท่านนบีได้ชี้แนะชี้นำพวกเราเนี่ยเอาไว้อย่างไรในหะดีษนะครับผมก็ขอเชิญท่านบาบอฮัจญีบะฮรุดดินนะครับในการเจาะลึกในประเด็นนี้นะครับขอเชิญครับ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เราก็ได้ฟัง วิทยากรแต่ละท่านนะครับนำเสนอนะครับเนื้อหาสาระนะครับความรู้ให้กับท่านพี่น้องนะครับในเรื่องของการซอดาเกาะห์มาก็ พอสมควรและก็เป็นความรู้ที่สำคัญ จากหลายๆท่านนะครับ อยากจะ ทบทวนคำพูดของท่านอิหมัม แอนสักนิดนึงนะครับเด็กเดียว เนื่องจากสาเหตุว่า ผมเองเนี่ยครับ ผมเองเนี่ยยังไม่เคยได้ เรียนรู้และก็ไม่เคยในสัมผัสในการเตะ สอนหนังสือไอ้ม่อนเรียน สอนหนังสือไอ้กาวเอเรียนนะครับ หนังเล่นกับมอนหนังเล่นกับกาวเอผมยังไม่เคยเรียนวิชานี้นะครับฉะนั้น อยากจะก็พี่น้องนะครับ <laughs> ยัง รับฟังหนังเป็นเผือนกันเลยนะครับเพราะว่ากล้องดีๆนะครับมันจะอยู่กลางหลังนะครับกล้องดีๆเนี่ยสาระดีๆนะครับมันจะอยู่กลางหลังนะมันจะอยู่ลาลาเดี๋ยวเราจะมีสาระนะครับอีกไล่ๆสิ่งนะครับจากฐานวิทยากรและไล่ฐานนะครับ <coughs> ฉะนั้น จริงๆแล้วนะครับพี่น้อง การซอดาเกาะห์เนี่ยในในความเห็นของเราหลายๆหลายๆคนนะครับหลายๆท่าน ในความเห็นของของคนอาวัมเราเนี่ยครับพี่น้องเราจะมองกันจากรูปเราจะมองกันถึงสิ่งที่มันแสดงให้เราเห็นจากภายนอกนั่นก็คืออะไรพี่น้อง นั่นก็คือหากว่าเราทำการซอดาเกาะห์เนี่ยพี่น้อง สมมติว่าวันนี้เนี่ยเรามางานมัสยิดบาบออีมางานปอเนาะบาบออีนะครับ วันนี้เนี่ยเราใส่เบียร์มาในทุ่งเปล่าเนี่ยเราใส่มาห้าร้อย นะพี่น้องนะ แต่ ถ้าว่าเรา บริจาคให้กับปอเนาะบาบออีเสียสัก สองร้อยเนี่ย มันเหลือแค่สามร้อยเบียร์กูเราไปต่อเดียวโลกกินนูมั่งใส่น้ำมันรถมั่งอ่า เราต้องไปซื้อกาแฟมั่งว่าเจ้าเจ้า นะ นั่นในรูป หรือว่าในความเข้าใจของเราว่ามันลดไปอย่างชัดเจนพี่น้อง นะเบียร์ของเราห้าร้อยเด็กเดียวเนี่ยเราใส่ถุงมาเนี่ย ถ้าเราให้ไปสักสองร้อยเนี่ยมันเหลือสามร้อยแล้วนะ มันจะลดลงไปทันที นะ นั่นก็เรียกว่า ในการที่เรามองเห็นนะครับในการที่เรามองเห็นตามรูปตามภายนอกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเข้าใจเช่นนั้นเนี่ยครับเป็นเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างมากมายนะครับเป็นการเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างมากมาย ท่านรอซูลุลลอฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ บอกว่ามานะกอซอมาลุอับดิน <coughs> มินซอดะกอติน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่ามานะกอซอมาลุอับดิน ไม่มีวันที่จะลดในทรัพย์สินของบ่าวเนี่ยครับนะครับ ทรัพย์สินของบ่าวที่เรามีเนี่ยครับ ไม่มีวันที่จะลดน้อยถอยลงมินซอดะกอตินเนื่องจากสาเหตุว่าเราได้ทำการบริจาคเนื่องจากสาเหตุว่าเราได้ทำการซอดะกอนะครับ นี่ผมเองเนี่ยครับผมเองไม่ขอยกตัวอย่างใครนะครับสิ่งที่ผมประสบมานะครับอยากจะเอามาเล่าสู่ให้พี่น้องได้ฟัง บางครั้งบางที่เนี่ยครับ ผมก็มีความคิดเหมือนแต่ผมแรงไปเด็กเดียวนะครับมีความคิดเช่นนั้นเรามีเบี้ยอยู่ในเป้านี้สักห้าร้อยแต่ถ้าหากว่าเราบริจาคไปสักสองร้อยนี่ต่อเดียวเหลือสามร้อยหนูทำนั้นไม่พอทำนี้ไม่พอนะครับ แต่เอาจริงๆก็แล้วเราใช้ความคิดลบมาว่านึกมาถึงคำที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้มานะกอซอมาลุอับดินมินซอดะกอตินไม่มีวันที่จะลดน้อยถอยลง ในทรัพย์สินของเราเนื่องจากการทำซอดะกอ รอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่มีทางที่จะพูดโกหกไม่มีทางที่จะนำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมานำเสนอมาสอนเรามาให้เราทำอย่างเด็ดขาดครับพี่น้องและก็จริงเหมือนที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ครับ เมื่อผมได้ทำการซอดาเกาะห์บริจาคไปเนี่ยครับ ไอเบี้ยที่มันยังอยู่สามร้อยที่เหลืออยู่นี่ครับเราใช้ชีวิตไปวันสองวันสามวัน โดยไม่รู้ตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เข้ามาแถวนั้นเดี๋ยวมันก็เข้าลบมาแถวนี้ เดี๋ยวมันก็เข้าลบมาโดยตัวโดยที่ตัวผมเองเนี่ยไม่รู้ตัวไม่รู้สึกตัวเสียด้วยซ้ำไปว่ามันเข้ามาได้อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ประประสบกับตัวของผมเองนะครับและก็เป็นสิ่งที่เราประสบอยู่เป็นเนื่องนิดนะครับเป็นสิ่งที่เราประสบอยู่ประจำและผมเองผมมีการตั้งไว้ในในปฏิฐานของตัวเองนะครับบอกว่า ไม่ว่าการบริจาคเนี่ยจะถึงมาสักวันกี่ร้อยใบนะครับพี่น้องผมไม่มีทางที่จะปฏิเสธแม้แต่ใบเดียวนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่ากำหนดอย่ากะเกณฑ์กันกันแล้วกันนะครับเอาตามความสมัครใจเอาตามความศรัทธาเอาตามกำลังที่เรามีอยู่ในเปล่านะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งปฏิฐานไว้ฉะนั้นนะครับอยากจะบอกพี่น้องว่า เราจะทำอย่างไรนะครับการบริจาคของเราเนี่ยการซอดาเกาะห์ของเรานี้เราจะทำอย่างไรไอ้การบริจาคของเราเนี่ยเป็นการบริจาคที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้รายงานจากอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ อบีฮุไรเราะห์นะครับได้รายงานกอละยาอะรอจุลุนนะหะดีษนี้รายงาน จากท่านอบีฮุไรเราะห์ ยาอะรอจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละยารอซูลัลลอฮ์นะครับ ครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งนะครับได้เดิน ก้าวมาหากับรอซูลุลลอฮ์และก็ได้กล่าวกับรอซูลุลลอฮ์ว่ายารอซูลุลลอฮ์ อายุสซอดะกอติอาซอมุอัจรัน การบริจาคแบบไหนล่ะยารอซูลุลลอฮ์แต่มันจะสร้างให้เราเนี่ยได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่านะพี่น้องนะ เรามาเลย การบริจาคแบบไหน ที่จะสร้างผลบุญสร้างให้เราได้รับผลบุญอย่างมากมายที่สุดเป็นการบริจาคที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผู้ชายคนนี้มาถามกับรอซูลุลลอฮ์ กอละ รอซูลุลลอฮ์ก็เลยกล่าวในการตอบ คำถามของผู้ชายคนนี้ว่าการบริจาคแบบไหนเป็นการบริจาคที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานี่นะครับ อันตะซัดดะกะ รอซูลุลลอฮ์บอกว่าไอ้ท่านเนี่ย จงบริจาคเถิด ไอ้ท่านจงบริจาคแต่ว่าวะอันตะซอฮีฮุนชะฮีฮุน ท่านจังหลายจงบริจาคจากในขณะที่ท่านทั้งหลายนั้น แข็งแรงซอฮีฮุนมีสุขภาพพลานามัยที่ดี นะครับ เราจงบริจาคในขณะที่เราเนี่ยสุขภาพพลานามัยเราดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปนึกบริจาคแล้วในขณะที่ว่าร่างกายเรานี่ขยับไม่ได้แล้วมีเบี้ยอยู่เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆปากกะแรงไม่ได้ซะแล้วนะครับเบาหวานกินซะแล้วนะครับหรือไม่ก็เส้นโลหิตแตกซะแล้วนะครับเนื่องจากกินของมันๆเข้าไปมาก <laughs> นะครับ นึกถึงวันที่จะทำการซอดาเกาะห์ไม่มีโอกาสได้ทำการซอดาเกาะห์แล้วนี่รอซูลุลลอฮ์เลยบอกว่าเราจงซอดาเกาะห์ในขณะที่สุขภาพพลานามัยเรานี้ดีสมบูรณ์อยู่นะครับ ชะฮีฮุน และก็จงบริจาคในขณะที่เราเองเนี่ยเรายังมีความโลภมีความต้องการอยู่เลยในทรัพย์สินสิ่งนี้ ไอ้ทรัพย์สินที่เราจะทำการบริจาคเนี่ยครับ ยังเป็นสิ่งที่เรารักเป็นสิ่งที่เราห่วงอยู่เลยเรามีความต้องการอยู่เลยแต่เราเนี่ยเสียสละยอมบริจาคสิ่งนี้ให้กับทางปนอไป ให้เบียร์นี้ที่เรามีความจำเป็นจะต้องจ่ายจ่ายเนี่ยครับเรายอมที่จะบริจาคให้กับปนอบาบออีไป นะครับนั้นรอซูลุลลอฮ์บอกว่าไอ้ทำในขณะที่เรามีความโลภอยู่เลยนะครับ ตักชัลฟักรอ และกันในขณะที่เราเนี่ยเรากลัวความจนเช่นเดียวกันเรามีเบียร์อยู่หนึ่งพันนะครับ หากว่าเราบริจาคเบียร์หนึ่งพันนี้ไปสักเจ็ดร้อยบริจาคไปสักเก้าร้อยเราก็กลัวความจนเหมือนกันต่อเจ้าไม่รู้กูได้จากไหนลาวนะครับฝนก็ตกวางนี้ยางก็ตัดไม่ได้นะครับแต่หากว่าเราบริจาคเบียร์นี้หนึ่งพันไปนี่ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนเลยต่อเจ้ากลัวเหมือนกันแต่จะประสบกับความจนกลัวเหมือนกันแต่จะไม่รู้ยังไงไปจ่ายในวันต่อไปนะครับ รอซูลุลลอฮ์บอกว่าไอ้เราบริจาคในขณะที่เรากลัวความจนนะครับ ต่อไปว่าตะมูลุลกีนะ และก็ไอ้เราบริจาคเนี่ยในขณะที่เราเนี่ยยังมีความต้องการที่จะอยากจะมีฐานะที่ดีนะครับมีความร่ำรวยเหมือนเพื่อนก็มั่งเอ็นคนนั้นมีบ้านที่สวยงามมีบ้านที่ใหญ่โตเราก็อยากมีบ้านที่ใหญ่โตคนนั้นมีรถที่ดีเคเราก็อยากมีรถที่ดีใช้เหมือนเพื่อนเช่นเดียวกันอยากจะมีความร่ำรวยเช่นเดียวกันแต่หัวใจของเรานี้เรากล้าที่จะเสียสละเพื่อเอาเบียร์ของเราทรัพย์สินของเรานี้ไปจ่ายจ่ายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรอซูลุลลอฮ์สั่งไว้เช่นนั้น วะลาตุมฮิลู และก็เราเนี่ยรอซูลุลลอฮ์บอกว่าวะลาตัมตุมฮิลู ท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าได้พัดพอเลยนะครับอย่าได้พัดพอเลยอย่าพัดวันประกันผงเลยว่าเออเดี๋ยวกันตากูอายุอย่างหน่อยเลยนะเราก่อยบริจาคเอาต่อเช้าก่อยให้ไม่ปลือรุงลาวต่อเช้านะครับ เรามาปนอบอยอนนี้เราไม่ได้ให้เราก่อยมาให้เอาตีหลังก็ได้เสร็จงานเราให้ก็ได้นะหรือว่าเราก่อยให้พบกับบาบอมัดเที่ยวตลาดนัดเที่ยวถนนสายหนองอ่ะเราอย่าได้พัดวันประกันพรุ่งพี่น้องเรามาคืนนี้เราบริจาคคืนนี้นะครับอย่าได้พัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าอะไรล่ะอิลอิซาบะลากอติลฮัลกุม รอซูลุลลอฮ์บอกว่าเพราะหากว่าเรามีการพัดวันประกันพรุ่งเนี่ยครับเมื่อเมื่อ ชีวิตเนี่ยเมื่อรอเมื่อชีวิตเนี่ยมันขึ้นไปถึงฮัลกุมแล้วพี่น้องขึ้นไปถึงก่อห้อยแล้วเนี่ย เราเพิ่งจะนึกได้ขึ้นว่าเออ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำบุญไรไว้เลยเราไม่ได้สร้างความดีไรไว้เลยที่จะส่งผลไปให้เราได้จ่ายจ่ายในวันอาคิเราะห์เนี่ยไม่ได้สร้างไว้เลยนึกขึ้นมาได้ตอนนั้นวิญญาณประโยชน์ที่ก่อห้อยเลยกล่าวว่ากุนตาท่านกล่าวว่าลิฟูลานกาซาวะลิฟูลานกาซาวะกอดกานะลิฟูลานอ่า พอในขณะที่วิญญาณเนี่ยมันขึ้นมาถึงคอห้อยแล้วเนี่ย เราเลยนึกกับตัวเองพูดในใจว่า เอาสิ่งนี้ เบียร์กุติโยตายมอนเนี่ยสามหมื่นเอาไปบริจาคให้กับมัสยิด เบียร์แต่โยในทุ่งเสือตัวนั้นเอาไปให้กับบาบอมัดเตปอเนาะบาบออี แผ่นดินกูโยตรงนั้นสามรายเอาไปว่ากาฟให้กับมัสยิดตรงนั้น อย่าให้ถึงไม่เวลานั้นเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้แล้วในขณะนั้นไอ้วิญญาณเนี่ยพี่น้องมันตึงมาก่อห้อยเสียแล้วนะครับมันตึงมาก่อห้อยเสียแล้วฉะนั้นเราอย่าได้พัดวันประกันปรุงอย่าได้ปล่อยไอ้เวลามันล่วงเลยไปจนกระทั่งถึงมาหน้าที่ตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นก็ให้พี่น้องเนี่ยครับก็ให้พี่น้องเนี่ยได้คิดนะครับได้คิดและก็ทบทวนในสิ่งที่จะยังผลประโยชน์ให้กับเราได้ในวันอาคิเราะห์เนี่ยครับให้มากที่สุดนะครับแต่เพราะว่า พี่น้อง อ่า ได้โปรดรับรู้นะครับพี่น้องได้โปรดรับรู้และเข้าใจและก็ได้ตระหนักไว้นะครับมีหะดีษ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้หะดีษหนึ่งนะครับ มีกล่าวไว้ใน หนังสือนะครับดุรรตุนนาซิฮีนนะครับอยู่ใน หน้าที่ หน้าที่สิบหกนะครับหนังสือดุรรตุนนาซิฮีนเนี่ย คนที่เป็นนักเรียนปอนอเนี่ยกับจะ จะจะพบกันทุกคนแหละนะทุกไล่ๆปอนอจะสอนกันหนังสือเล่มนี้นะเพื่อเป็นการก็เรียกว่าเป็นการตะรกีบนะครับเป็นการตะรกีบเป็นการที่จะส่งเสริมนะครับให้เราได้สร้างความดี รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซากานะยอมุลกิยามะ เมื่อถึงวันกิยามะห์นี่พี่น้อง ยุตาบิอารบะอะตินะฟะริลอินดะบาบินญันนะห์ บิฆอยริรุยะตินฮิซาบิวัลอาซาบ นะครับ รอซูลุลลอฮ์บอกว่า เมื่อถึงวันกิยามะห์นั้นพี่น้อง จะมีมนุษย์สี่กลุ่มนะครับมีมนุษย์สี่กลุ่มที่เขาจะนำพามาที่มาลาอิกะฮ์จะนำมาไว้ที่ประตูสวรรค์นั้น บิฆอยริรุยะตินฮิซาบิวัลอาซาบโดยไม่มีการได้เห็นการสอบสวนไม่มีการได้เห็นโทษท่านจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก้าวสวรรค์โดยไม่ต้องสอบสวนเสประเภทด้วยกันพี่น้องมาเลยว่าใครมั่งในเสประเภทนี้ ประเภทที่หนึ่งครับอัลอาวลู อัลอาลิมุลลซีอามัลบิอิลมิฮินะครับประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือบรรดาผู้ที่มีความรู้อาลิมอุลามะคนที่มีความรู้อามิลาบิอิลมิฮิซึ่งเขาได้อามานปฏิบัติในสิ่งต่างๆที่เขาได้เรียนรู้มามีการถ่ายทอดกันวิชาความรู้สิ่งดีๆที่เขาได้ร่ำเรียนมาถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับรู้นั่นคือประเภทที่หนึ่งที่จะต้องก้าวสวรรค์ด้วยไม่ต้องสืบสวนนะครับสองอัสซานีอัลฮัจญุลลซีฮัจญบิฆอยริอามัลินฟาซาด นะพี่น้องจำไว้ประเภทที่สองมันผู้ที่จะได้ก้าวสวรรค์ด้วยไม่ต้องสืบสวนนะครับไม่ถูกสอบสวนนั่นก็คือ คนที่ไปทำฮะจีอัลลซีฮัจญะซึ่งเขาได้ทำฮัจญีในขณะที่อยู่ในการปฏิบัติฮะยีของเขานั้นในการปฏิบัติฮะยีของเขาที่มักกะฮ์ที่มะดีนะห์นั้นทำฮะยีนี้บิฆอยริอามัลินฟาซาด ด้วยไม่มีการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วไม่ว่าจากการกระทำจ้างกายวาจาใจเขาไม่ได้ทำสามารถที่จะยับยั้งไม่ว่าจะเป็นความโกรธไม่ว่าจะเป็นการหึงสาริษยาก็คอยที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ไปทำฮุจญาที่ไปทำฮะยีด้วยกันเนี่ยให้ความสะดวกกับพี่น้องมีแต่สร้างความดีไม่สร้างความชั่วนะเอ็นเมียเปือนกระจอบเอ็นคนนัวก็ตำตาอีจีบเอ็นคนนั้นก็ตำตาแล่จองไม่หยุดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในที่เมืองมักกะครับฉะนั้นบุคคลคนนี้เนี่ยเขาหักห้ามตัวเองทุกอย่างจากการไปทำสิ่งเหล่านี้ในขณะที่ทำฮัจญ์นี่คือประเภทที่สองที่บุคคลที่จะได้ก้าวสวรรค์ด้วยไม่มีการสอบสวนจากอัลลอฮ์ประเภทที่สามอัชชะฮีดุลลาซีกุติลาฟิลมะริกะตี คือผู้ที่ตายในสนามรบศึกในการไปทำศึกสงครามเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลคนนี้จะได้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องสอบสวนเช่นเดียวกันประเภทที่สี่สุดท้ายพี่น้องอัสซะคียุลลาซิกตะซบะมาลันฮะลาลันนะครับวะอันฟะกะฮูฟีซะบีลิลลาฮิบิฆอยริริยาอินอันนี้นะครับสำคัญหัวข้อที่เราจะมาเอากันนั่นก็คือประเภทที่สี่เนี่ย บุคคลใจดีคนหนึ่งอัสซะคียุ บุคคลใจมูเราะห์ก็เรียกว่าเป็นคนที่ใจดีใจกุศลกุศลใจกุศลอ่า <coughs> ฉะนั้นบุคคลคนนี้นี่อัลลซีอิกตะซบะมาลันฮะลาลันเป็นคนใจดีที่เขาเนี่ยประกอบอาชีพของเขาเนี่ย สุจริต ทำงานโดยความสุจริต อาชีพที่เขาหาเบี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยเป็นอาชีพที่ประกอบโดยความสุจริตทุกอย่างฉะนั้นบุคคลคนนี้ว่าอังฟะกะฮุฟีซะบีลิลลาฮ์บิฆอยริริยาอิน หลังจากนั้นบุคคลคนนี้เนี่ยได้ทำการซอดะกอฮ์ได้ทำการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้บิฆอยริริยาอินอันนี้ประการสำคัญ บริจาคเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์แนวทางของอัลลอฮ์ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย บิฆอยริริยาอินด้วยไม่ใช่ทำเพื่อให้ผู้อื่นเห็นไม่ใช่ทำเพื่อให้คนเห็นไม่ใช่ทำเพื่อต้องการที่จะให้ใครสรรเสริญเยินยอต่างสิ้นทำเนี่ยโดยความอิคลาสต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆฉะนั้นพี่น้องลองมาสังเกตแลกันในปัจจุบันนี้นะครับการบริจาคของเราเนี่ยอีบริจาคสักทีนี้ต้องยื่นซองเลยก็ถ่ายรูปนะการบริจาคเราอีบริจาคสักทีเนี่ยต้องเซ็นลายชื่อไว้ให้บุคเอิญคุณเอิญเขาได้รับรู้ว่าเราบริจาคเท่านั้น หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทโดยเฉพาะถ้าเคยที่วันบริจาคมากๆเนี่ย ถ้าไม่มีใบเสร็จไม่ได้ถ้าไม่มีการถ่ายรูปอายคนอื่นเขาเห็นกันเนี่ยไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ว่ามาคอยที่จะทำลายการบริจาคของเราเนี่ย ฉะนั้น ฉะนั้นนะครับสรุปกันโดยง่ายๆนั่นก็คือผู้ที่บริจาคในหนทางของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เขาจะอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้เข้าสวรรค์โดยไม่มีการสอบสวนแต่อย่างใดนะครับหลังจากนี้ก็เชิญท่านอิหมัมนะครับเป็นวิทยากรท่านต่อไปครับ
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สองห้าสองศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา